ขอเริ่มต้นด้วยฉบับแรกก่อนนะครับ กลุ่มสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องของร่างนะครับประกาศเรื่องเกี่ยวกับการประมูลครั้งที่2นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยเรามีมุมมองเป็นลบนะครับจากร่างดังกล่าวนะครับเราคิดว่าร่างที่1ดูดีกว่านะครับยังให้มุมมองระมัดระวังนะครับสำหรับการเด้งขึ้นมาของกลุ่มสื่อสารในรอบนี้นะครับยังคิดว่าการประมูลยังเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับ เรื่องใหม่นะครับที่เกิดขึ้นมานะครับจากร่างฉบับที่2เนี่ย ก็มีเรื่องของการรับฟังความเห็นอยู่ประมาณ 4 5-6 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจากเดิมเนี่ยร่างที่1มีอยู่7ช่วงของคลื่น ร่างที่2เนี่ยอาจจะลดลงเหลือ4นะครับเอาเฉพาะคลื่นที่มีความจำเป็นเร่งด่วนออกมาใช้ก่อนออกมาประมูลก่อน นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าดีน้อยลงนะครับ จาก ร่างที่1นะครับ เรื่องที่2นะครับเรื่องของราคาตั้งต้นนะครับ ราคาตั้งต้นเนี่ยถ้าดู จากเดิมเนี่ยให้มาราคากลางราคาหนึ่ง ตอนนี้ให้มาเป็นช่วง นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยเอาเฉพาะคลื่นที่ เป็นที่ต้องการของผู้ประกอบการเนี่ย ถ้าดูช่วงต่ำเนี่ยจะลดลงประมาณ 6-10% นะครับอันนี้จะดี
ครับ
กับผู้ประกอบการนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับแค่ 6-10% นะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องของงวดการจ่ายเงินนะครับเดิมเนี่ยในร่างที่1เนี่ยบอกว่าปีประมูลปุ๊บ ปีแรกจ่ายเลย 50% ของราคาประมูล แล้วก็ปีที่2ไม่ต้องจ่ายปีที่3จ่ายอีก 25% ปีที่4จ่ายอีก 25% รวมกันเป็น 100% แต่ร่างที่2เนี่ยก็ผ่อนคลายขึ้นนะครับ แบ่งเป็น 25% เท่าๆกันนะครับ4ปีนะครับอันนี้ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ประเด็นต่อไปเรื่องของลำดับการประมูลนะครับ ก็อันนี้ผมว่ามีความก็มีแบบจะจัดเรียงกลุ่มแบบไหนหรือว่าจะจับโยนเข้าไปประมูลพร้อมกันเลยนะครับอันนี้ก็ซับซ้อนนิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องของทฤษฎีเกมนะครับในการที่แต่ละโอเปอเรเตอร์หรือผู้ประกอบการเนี่ยจะวางกลยุทธ์ในการเข้าประมูลยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับเกี่ยวกับคลื่น 3,500 นะครับก็เอามารับฟังความเห็นด้วยนะครับ ในแง่ของการวิเคราะห์ของเรานะครับมีแค่2เรื่องเองนะครับเรื่องแรกเนี่ย เนื่องจาก มันมีรอบ2นะ แล้วก็การรับฟังความเห็นเนี่ยจะสิ้นสุดวันที่4เมษายนนะครับ เราคิดว่าการประมูลเนี่ยจากเดิมที่ตั้งไว้อยู่ในช่วงของกลางพฤษภาเนี่ยน่าจะต้องเลื่อนไป 1-2 เดือนนะไม่อยู่ในช่วงเดือนมิถุนาก็อยู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตัวไทม์ไลน์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ประเด็นที่2เรื่องของการแข่งขันนะครับซึ่งตลาดเนี่ยให้น้ำหนักน้อยกับเรื่องของการแข่งขันเพราะเดิมเนี่ยมองว่าปริมาณคลื่นเยอะ นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการก็ไม่ได้อยากต้องการคลื่นอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเป็นแบบร่างที่2เนี่ยเราเชื่อว่าการแข่งขันเนี่ยจะรุนแรงกว่าร่างที่1เพราะจำนวนคลื่นกลางเนี่ยมันน้อยลงนะครับจาก3คลื่น เหลือ2คลื่นนะครับ แล้วก็ไม่มีทั้งคลื่น 3,500 ไม่มีทั้งคลื่น 1,800 นะครับอันนี้เนี่ยจะทำให้ทั้ง2เจ้าเนี่ยอาจจะต้องมีการแย่งคลื่นกันในคลื่น 2,100 กับคลื่น 2,300 นะครับ มุมมองของเรานะครับ ต้องคิดแบบนี้นะครับเรามองเป็นลบนะครับจาก ร่าง รอบที่2นี้นะครับ เราเชื่อว่า ถ้าร่างนี้กลายเป็นร่างสุดท้ายนะครับ จะทำให้การแข่งขันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับความเชื่อของตลาดที่เชื่อว่าการประมูลรอบนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้ประกอบการนะครับ เรายังให้ระมัดระวังนะครับในการเล่นหุ้นที่จะเด้งขึ้นมานะครับแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ย ผลกระทบของกลุ่มสื่อสารเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับจริงๆอาจจะมีผลบวกอ่อนๆด้วยซ้ำจาก ผู้ประชาชนที่ต้องอยู่บ้านทำงานนะครับ ถ้าให้เลือก2ตัวระหว่าง Advance กับ True เนี่ยเรายังชอบ True มากกว่า Advance นะครับเพราะว่าขนาดของ ตัว ต้นทุนที่จะลดลงจากการประมูลคลื่นเนี่ยสูงกว่าอย่างชัดเจนนะครับจุดเข้าซื้อนะครับของ True เนี่ยเราให้ไว้ที่ 10-11 บาทถ้าซื้อได้ในช่วงนั้นเนี่ยจะเซฟและเหมาะในการถือยาวนะครับของ Advance เนี่ยอยู่ที่ 250-260 บาทนะครับ นั่นคือบทวิเคราะห์ฉบับที่1